เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปป่วนผู้เล่นเนี่ยเดี๋ยวเราแต่งตัวกันก่อนนะครับเราจะไปโซน funny เหมือนเดิมนี่แหละตัวนี้แหละตัวต่อไปนี่ M&M แล้วใช่ไหมต่อไปต้องเป็นเนิร์ดแล้วนี่ใครที่ยังไม่มีตัวละครพวกนี้เนี่ยก็ต้องซื้อนะประมาณ250 Robux นะครับคนดูนี่ราคาแล้วก็อันนี้เนี่ย65 Robux จริงหรือเปล่าอุ้ยลดด้วยเหรอเอ้ยลดเหลือ60 Robux ว่ะโอ้ยใจดีจังเลยกดซื้อเลยนี่แล้วก็กดปุ่มสีเขียวครับตรงนี้ แล้วก็กดโอเคนะแล้วก็กดปุ่มสีฟ้าเพื่อ reset character นะครับ เย้ <laughs> เฮ้ยผมเป็นเด็กเนิร์ดละโอเคทุกคนใครที่อยากซื้อตัวละครเหมือนผมนะครับก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะจ๊ะ
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ID Pass ID ต้องอายุเกิน 14 วันด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate 7ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลยแล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
เขายังไม่เอาสงกรานต์ออกอีกเหรอ <laughs> นึกว่าเอาออกไปแล้วแล้วเนี่ยเฮ้ยดูท่าเดินผมดิ <laughs> เด็กเนิร์ดจัด เด็กเนิร์ดจัดเลย เฮ้ยมีคนตัวใหญ่เหมือนผมเลยคนดู
ดูแปลกอ่ะ
นี่ตัวอะไรอ่ะ
เอ้ยสวัสดีครับ นี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เกาะมึงไม่กันนะพี่
อุ้ยคือจะแข่งกัน
เฮ้ยชุดตัวใหญ่แล้วเจ๋งเหรอฮะ
โอ้อ้วนกว่า
ขอเลียหน่อย ตอนนี้เราโกรธอยู่เราเป็น M&M เอ้ยเชี่ย
โชคดีนะไม่ใช่ผู้หญิงนะไม่งั้นแฟนเราด่าแน่
ตอนนี้ผมเป็น M&M
เพื่อนของเพื่อนเรา
และตอนนี้ผมเป็นเนิร์ด ยะ นี่ก๊อปเลยนี่
แต่กูลืมกินข้าว
โอ้
เช้า5เย็น5พี่
มันต้องเช้า8เย็นเย็น8
เอ้ยตัวใหญ่จังอะเฮ้ยเอ้ย
หมูสาม
นี่เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ
เช้า
นี่สู้เลยเนี่ย
ไม่พี่ผมนั่งข้อหนึ่ง
เอ้ย เอ้ยมันเอาผมแล้วมันเอาผมแน่ <laughs> นี่ ยัดอะไรลงไปขอดูดิเอ้ยโอ้โห
อะไรเนี่ย
<laughs>
อะไรเนี่ย
ลักจริงหลุด ขยายสู้เลยอย่างเงี้ยต้องขยายสู้ โอ้ เฮ้ยเอาเปล่าเอาเปล่านี่เอาเปล่า
ฮัลโหลพี่เป็นตัวอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยเลื้อนจังอะใครวะ
ฮัลโหล
เลื้อนออกไปดีกว่า
ฮัลโหล
ไม่คุยด้วย
มันแดงมันแดง
เฮ้ยตัวเป็นไร
มันแดง
เฮ้ย
ไปเล่นเลสเหรอ
มันแดง
เดี๋ยวค่อย
เฮ้ยทำไมท่าเดินเป็นอย่างเงี้ยคนดู
เลสชื่อคล้องกับเพื่อนผมเลยอะ
เฮ้ยชื่ออะไรพี่
ไอ้ปะแป้ง
เฮ้ยเพื่อนบอกดิชื่ออะไร
จะรอฟังคำคล้องนะกูจะไปนอนจริงๆนะ
เฮ้ยมันคือท่าอะไรอ่ะ
One hour later.
แม่ไปไหนแม่ไปคุยก่อน โอ้ยวิ่งเร็วจังเลยอ่ะแม่แม่ แม่จะ รอด้วย แม่ แม่ แม่เล่นโปแม่ วันนี้ต้องขี่รถตามแม่แม่รอด้วยแม่ แม่ แม่จ๋า อุ้ย อุ้ยแลนนิ่งไม่คุย เท่ยังเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยอยากเป็นรถแข่งนี่ต้องขโมย มันดิฟอะไรหรอนี่ <laughs> นี่ขับได้จริงคันเนี้ยคันนี้ขับได้จริง คันนี้ขับได้จริง
โอ้ทำไมพวกผมไม่เป็น
มีควันด้วยมีควันด้วยบอกเลย กระเช้า
ไป
เฮ้ยขับได้ด้วยว่ะ เฮ้ยมันโคตรมากระเช้า เงี้ยโอ้ รถแม่งเท่ว่ะใครเจ้าของรถวะแป๊บนึงนะ <laughs> มีไอ้เขียวไหมวะไม่มีหรอกมั้ง แข่งเปล่ามีควันด้วยมีควันด้วยมีควันเปล่า มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว ยัดมา ดิบด้วยดิบ ดิบเลยดิบเลยนี่เป็นไง <laughs> นู่นเหินเหินเลยตกหมดตกรถตายแล้วตายแล้ว เหิน หามุมกัน คัชยา คัชยา
พ่อลองบินโชว์หน่อยดิบินโชว์อ่ะ
โอ้ มันนะครับ โอ้ยอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละโอ้อย่างนั้นแหละโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้ไส้เกิดมาเพิ่งเคยเห็นโกคูหน้าตาแบบนี้ หน้ามันขึมยังวะ ทำไมหน้าตาเป็นเงี้ยโกคู
โกคูกิน
โกคูภาคไหนเนี่ย
ซุปเปอร์ไซยา
ภาคไทย
หน้าตาแม่งแปลกว่ะ เคยเห็นโอ้ยหายใจไม่ออกจะตายมัน
เอ้ยเป็นตัวอะไรเนี่ย
คุณลิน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 
นี่ใช่ครูบาไหมครับ
ครูบา
ผมเองหาย
ใคร
ไข่
มันมีซิปด้วยมันมีซิปด้วย
ไข่
เอ้ย นี่เดี๋ยวออกมาเป็นเนี่ย นี่ ฟักละ
หมา
ฟักละฟักละฟักละ
ชอบเลย
หมาเห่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 า
เห่าหน่อยเห่าหน่อย
เห่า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 
มีทุกร่าง เฮ้ย เฮ้ยอะไรเฮ้ย
โหเล้าใจมากนะ โคตรเล้าใจเลย โคตรใหญ่โอ้โห
อย่างนั้นแหละ
พี่ไปแล้ว
ได้ชุดใครมาใส่
นี่คือเขาผสมพันธุ์กันใช่ไหม
เฮ้ย
เป็นตัวอะไร
จะตายแล้ว เฮ้ย เฮ้ยสตีฟ สตีฟ ตีฟเลย เอาเฮ้ยออกไปเลย
เวลาสุดจะเยอะแม่
เดี๋ยวนะ มันคือท่าไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยเอาละเอาละละแม่งมาแล้วล่ะ
นี่ของแท้ของแท้ หันตูดล้อหันตูดล้อ
เฮ้ย
โอ้ยซอยไม่หยุดซอยไม่หยุด
เฮ้ยแปลงร่างเลย
โอ้โห
นี่
เปลี่ยนร่างเปลี่ยน
เป็นร่าง ขำเหนื่อยยังวะเพื่อน ตายแล้วตายแล้ว
ของจิ๋วของจิ๋ว
เฮ้ยลิงลิงนี่กดท่าลิงได้นี่นี่นี่
นี่ร้องได้ด้วย
ติ๋ม
เฮ้ยหน้าคุ้นหน้าเราอะ
โอตับตัวปลอม
มวยมันมีหลายยกนะครับ
นี่ขยายเลยขยายเลย
เห็นไหมเนี่ยเขาเหลี่ยมกันหมดเนี่ยทำไมเรากลมอ่ะ
เฮ้ยดูหน้าเขาดิหน้าเขาหล่อมากเลย
เราไม่เหลี่ยมแบบนี้บ้าง
หล่อเขากันหมด
หน้าเขาหล่อมากเลยอ่ะ
โคตรหล่อโคตรหล่อ หน้ามันยูนิคว่ะเราชอบนะ
โอ้ยกูเหนื่อยแล้วกูดูโอ้ผมจะตายอะไร
โคตรยูนิคอ่ะ โอ้ยโดนเกดาซะแล้ว
โอ้ยหายใจไม่ทันแล้วมันนะ แต่ละคนก็สมองจะไม่เท่ากันนะ ดูดิ
สมองแบน
สมองแบนแล้ว <laughs> โอ้บ้าแล้วล่าสุด บ้าแล้วบ้าแล้ว ติดเชื้อติดเชื้อ ติดเชื้อแล้วติดเชื้อแล้ว หันตูดให้เลยนี่หันตูด หันตูดให้หันตูดให้ หันตูดให้เลยหันตูดให้
เฮ้ยคุณ
pariwat Roblox
โอ้รู้จักกูด้วยรู้จักกูนี่รู้จัก อาชีพไรไม่
อะไรครับเนี่ย
นี่
มีคนรู้ความจริง ล็อก ตอกเลย
ไปแล้วไปแล้วไอ้นี่แม่งรู้มากก็โถ่เฮ้ยแต่จะมาเงียบๆ มันลุงมันรู้อีกเอ้ย